ชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วง1ถึง15 กรกฎาคม ดาวพระอังคารกับดาวศุกร์ก็ยังร่วมที่ลัคนา มีดาวพระเสาร์โคจรเล็งดวงชะตานะครับ ดาวมฤตยูทำมุมเป็น4ต่อลัคนาอยู่นะครับ ชะตาของคุณ จะเป็นอย่างไรนะครับ ผมก็มาบอกแนวโน้ม ดวงชะตาให้กับคุณตลอด ท่านใดที่เข้ามาชมผมครั้งแรก อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตามกดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับ กับผมจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ในความเป็นไปของชาวลัคนาราศีกรกฎ ในช่วงนี้นะครับ ทำอะไรต่างๆจะมีคนเข้ามาเกื้อกูลช่วยเหลือสนับสนุน มันหมายถึงว่าอยู่ดีๆมีคนมา support อะไรบางอย่าง ช่วยเหลืออะไรบางอย่างคุณ ซึ่งอาจจะเป็นคนใกล้ตัวไกลตัวหรือใกล้ตัวก็ได้นะครับ เป็นลักษณะของมีโอกาสได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆหรือเรื่องกลางๆหรือเรื่องใหญ่ๆก็ได้ แต่เป็นลักษณะดวงบอกว่าอย่างน้อยจะต้องมีคนเข้ามาช่วยเหลือในกิจกรรมบางอย่างที่เกี่ยวพันกับคุณ ในภาษาดวงดาวนั้นนะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่มีหัวคิดริเริ่มเกี่ยวกับงาน หรือมีเหตุการณ์ให้ จิตใจสมองอารมณ์ไปวางไว้ที่งาน มีเหตุแห่งงานแห่งกิจกรรม ให้ต้องคิดต้องวางแผน นะครับ บางท่านเกิดเป็นลักษณะนี้เกิดงานใหม่จ็อบใหม่โปรเจกต์ใหม่ หรือมีช่องทางใหม่ๆ ในเรื่องของงาน เกิดช่องทางแห่งรายได้บางอย่างทางการงาน ท่านใดไม่มีงานมีโอกาสเกิดงาน เกิดช่องทางพิเศษในการสร้างเงินสร้างงานแบบนี้ก็ได้นะครับ มันยังหมายถึงอีกอย่างหนึ่งว่า จะมีเหตุบางอย่างนะครับ ให้งานนั้น นะมีความสำเร็จได้ มีอุปสรรคใดๆนะก็จะมีความสำเร็จได้คือในดวงชะตาดาวเกื้อกูลกัน ในดวงชะตามันยังแปลอย่างหนึ่งว่า ชะตาคุณมีโอกาสที่จะมีงานบางอย่าง ที่ต้องจัดการที่บ้าน นั่นหมายถึงว่าบางท่านนั้นนะครับ ถ้าทำงานประจำมีโอกาสเอางานนั้นหอบมาทำที่บ้าน หรือ อยู่ที่บ้านยังคิดในเรื่องของงาน นะด้วยวิถีอารมณ์ทางจิตใจอาจจะจูง เรื่องราวเกี่ยวกับงานมาให้คิดถึง หรือต้องคิดมาก หรือ วิตกกังวล หวาดระแวง มีโอกาสที่จะหวาดระแวงวิตกกังวลความเป็นไปความ มั่นคงเกี่ยวกับงานบางอย่างก็ได้นะครับ นี่คือดวงชะตา ชาวลัคนาราศีกรกฎมันจะแปลอย่างหนึ่งว่ามีเป็นลักษณะของ มีงานฉับฉวยเข้ามานะครับ นะเป็นลักษณะที่ว่าอาจจะแปลว่าบางท่านนั้นจะไปเข้ายุ่งเกี่ยวอะไรบางอย่าง กับงานอะไรบางอย่างที่ข้องเกี่ยวกับสุขภาพ ของสวยงาม ของกิน นะครับตรงนี้จะเป็นไปในทางที่ดี นะครับหรือเป็นท่านใดที่ทำงานด้านวิศวกรรม engineer car care เหล็กโลหะช่วงนี้จะมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือและดีเป็นพิเศษนะครับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับท่านใดที่ทำของสวยงามเสื้อผ้าอะไรต่างๆช่วงนี้จะขายดีมากขึ้นนะครับนะหรือว่ามีโอกาสที่ดีๆเข้ามาในดวงชะตาในด้านของดวงบอกว่ามีโอกาสที่จะ มีเหตุการณ์ให้มีปัญหากับคนใกล้ตัวเพื่อนฝูงญาติสนิทหรือคนที่อยู่ใกล้ตัวติดตัวใกล้ตัวคุณเลยนะครับ นะเป็นเรื่องแปลอย่างหนึ่งว่าต้องระวังการติดต่อสื่อสารการนัดหมายต่างๆจะคลาดเคลื่อนหรือมีเหตุการณ์ให้ผิดพลาดได้ง่ายนะครับรวมไปถึงว่า ช่วงนี้คนใกล้ตัวจะเอาเรื่องราวของคุณนั้นไปนินทา นะครับ มันยังหมายถึงอีกอย่างหนึ่งว่ามีเพื่อนบางคนหรือมีเพื่อนร่วมงานเพื่อนสนิทญาติสนิทที่แข็งข้อและแรงใส่คุณไม่ยอมคุณนะครับ ในด้านของการเงิน ของชาวลัคนาราศีกรกฎ มีโอกาสที่จะได้เงินบางอย่างมาแบบคาดไม่ถึงได้เงินบางอย่างที่ คือมันเป็นเงินบางอย่างที่มาจากที่ไม่เป็นช่องทางรายได้ปกติก็ได้ สมมติว่าเคยได้เงินเดือนมาอย่างเงี้ยแต่มันมีเงินตัวเนี้ยเข้ามาในช่วง 1-15 กรกฎาคมมันเป็นช่องทาง ไหลเข้ามาของเงินแต่อาจจะมากหรือน้อย นะครับก็ตามแต่ว่ามีโอกาสได้ช่องทางทางการเงินตรงนั้นเข้ามานะครับมีเงินแบบคาดไม่ถึงมีเงินแปลกๆมีเงินที่มันไม่เป็นรายรับปกติเข้ามามันยังรวมไปถึงว่าการใช้จ่ายเงินจะมากขึ้นมีสิ่งวลิตรอนบั่นทอนได้มาก็ออกไปมีเหตุบางอย่างบางประการให้การเงินนั้นเสียออกไปเสียหายนะครับหรือว่า มันมีเหตุการณ์ให้เป็นลักษณะที่ว่ามีรายจ่ายที่ไม่ได้วางแผนไว้ มันจับต้องจ่ายออกไปหรือรายจ่ายที่ไม่อยากจะจ่ายก็ได้นะครับแต่ต้องจับจ่ายออกไป นะครับในดวงชะตาชาวกรกฎ นะมี อาจจะมีการติดต่อเพื่อนเก่าๆเพื่อนที่ห่างกันไปนานๆติดต่อกันนะครับติดต่อมีเหตุบางอย่างให้ติดต่อขอความช่วยเหลือก็ได้หรือมีคนใกล้ตัวหรือเพื่อนบางคนมาคุยหรือเกี่ยวกับคุณในเรื่องของเงินทองทอง เพื่อนกับคุณมาเกี่ยวกันในเรื่องของเงินทองทองเช่นเพื่อนมายืมเงินหรือคุณไปคุยเรื่องเงินกับเพื่อนหรือเพื่อนมาคุยเรื่องเงินกับคุณหรือว่ามีเหตุบางอย่างให้คนใกล้ตัวกับคุณนั้นมีการปรึกษาหารือในเรื่องราวของการเงินการทอง ในชะตายังบอกอีกอย่างหนึ่งว่านะครับในดวงเนี่ย จะมีเหตุการณ์ให้คุณนั้นปะทะได้ง่ายหัวร้อนได้ง่ายต้องระวังอารมณ์ตรงนี้ระวังการเตะนู่นชนนี่ของแหลมทิ่มตำมีบาดแผล มีเหตุการณ์ให้เลือดออกได้ง่ายๆด้วยชาวกรกฎ นะครับช่วงนี้ระวังโทสะของตนนะครับคุยกับใครถ้าจะมีอารมณ์โมโหก็รีบเดินหนีออกไปเลยอาจจะมีบางคนทำให้คุณโมโหก็ได้ หรือเขามาใส่อารมณ์ใส่คุณหรือตัวคุณใส่อารมณ์ใส่เขาหรือมีเหตุการณ์ให้คุณนั้นเลือดร้อนใส่ใครบางคนที่ใกล้ตัวตรงนี้ช่วงนี้เนี่ยถ้าใครทำให้คุณโมโหต้องรีบเดินหนีออกไปอาจจะมีเหตุการณ์ให้ นอนดึกหรือทำงานดึกทำงานหนักหรือมีงานบางอย่างที่คุณต้อง เก่าๆที่ต้องทำหรือว่ามันมีภาระบางอย่างทางการงานที่หนักอยู่นะครับก็ได้หรือว่ามันแปลว่าทำงาน เกินเวลา นะครับ ด้วยเหตุแห่งงานทำให้นอนดึกหรือด้วยเหตุแห่งงานทำให้ทำงานเกินเวลาหรือด้วยเหตุของงานทำให้มีเรื่องเครียดอย่างนี้ก็ได้นะครับอีกอย่างหนึ่งนั้นนะครับมันจะแปลว่าจะมีคนในครอบครัวมาเข้าเกี่ยวพันเกี่ยวกับงานคุณหรือเอาใจมาผูกพันกับคุณเป็นพิเศษ ตัวคุณนั้นจะมองหาช่องทางของรายได้มากเป็นพิเศษคิดถึงเรื่องผลประโยชน์ต่างๆทางการเงินการงานหรือ พยายามหาช่องทางต่างๆในการก่อทรัพย์ช่วงนี้จะได้รับความสะดวกสบายบางอย่างจากคนใกล้ตัว นะครับได้โชคหรือมีเงินบางอย่างไหลเข้ามือมานะครับ นะท่านใดที่ค้าขายอยู่ก็โฟกัสให้ดีโดยเฉพาะท่านใดที่ทำในหมวดหมู่ ของกินของที่ทำให้คนอื่นพึงพอใจทางด้านของอารมณ์ของสวยงามต่างๆนะครับ นะในดวงชะตาท่านใดที่มีคู่ครองคนรัก ในช่วงนี้นะครับ ก็ต้องระวังนะครับคู่ครองคนรักอาจจะ กับคุณเนี่ยอาจจะคุยกันไม่รู้เรื่องหรือว่าพูดจาสวนไปสวนมาหรือว่าเป็นลักษณะของ แข็งข้อผัดกันดีผัดกันง้อหรือเป็นลักษณะของ มีเหตุการณ์ให้ปะทะกันนะครับมันแปลว่าคู่ของคุณมาเกี่ยวพันกับงานมาเกี่ยวพันกับ ตัวคุณหรือคู่ของคุณมีโอกาสพบปะเจอกันมากขึ้นหรือปรึกษาหารือกันมากขึ้นก็ได้นะครับหรือว่ามันยังแปลอย่างหนึ่งว่าช่วงนี้เนี่ยระวังผู้หลักผู้ใหญ่ให้โทษผู้หลักผู้ใหญ่มองไม่ดีนะครับผู้หลักผู้ใหญ่เพ่งเล็งดวงชะตาชาวลัคนาราศีกรกฎ นะครับผมพยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้นะครับรอหลังครึ่งเดือนหลังวันที่17กรกฎาคมการเงินการทองจะมีโอกาสที่ดีนะครับฉะนั้นผมพยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้หากท่านชอบศาสตร์การทำนายหากท่านชอบศาสตร์การพยากรณ์กดติดตามช่อง YouTube ชัยเสริฐกิ่งเพชรนะครับกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กดแชร์ลิงก์นี้ สวัสดีครับ